สวัสดีครับ ผมฟิล์ม รัฐภาคย์ วิไลโรจน์ครับ นักแข่งในรายการ World Superbike รุ่น World Super Sport ครับ สังกัดทีมคอ พี ที อาร์ Honda ครับ ใช้รถหมายเลข สิบสี่ ครับ ก็ช่วงเดินทางไปเนี่ยเราจะเดินทางไปก่อนเอ่อ การวันแข่งขันเนี่ยก็จะสักประมาณสัก สามถึงสี่ วันก็คือเดินทางไปถึงวันพุธ ก็จะเดินทางไปกับทางนบาสุริสารแววสมณะเดินทางไปที่บาร์เซโลนาที่สเปน ก็บรรยากาศอากาศก็ค่อนข้างดีฮะแล้วก็ไป เดินทางเข้าไปที่สนามก็ราวๆสองร้อยสิบกิโลจากที่บาร์เซโลนาก็ขับรถกันเข้าไป ก็ไปพบเจอกับทีมงานพูดคุยเอ่อเกี่ยวกับเรื่องการเตรียมตัวตัวรถเป็นยังไงที่พักอยู่ตรงไหนต้องเอ่อนัดหมายกันว่าจะต้องทำอะไรบ้างก็ในเมืองก็จะ อยู่ที่เมืองอันกานิสครับก็จะเอ่อเป็นหมู่บ้านเล็กๆแต่ก็อากาศก็ดีแล้วก็คนก็นิสัยน่ารักอยู่แล้วที่สเปนครับ สนามที่สองครับที่วันที่ สิบสาม เมษายนที่ผ่านมาที่ประเทศสเปนสนามอารากอน ก็เดินทางไปก็สนามเนี่ยจะความยาวจะอยู่สักประมาณ ห้าจุดสาม กิโล ก็รูปแบบสนามเนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนจาก MotoGP เล็กน้อยในเรื่องของโค้งสุดท้ายก็จะมีการปรับเปลี่ยนเวลาต่อรอบก็จะต่างกัน สำหรับสนามนี้เราก็มีความพร้อมมีข้อมูลมาจากที่ ฟิลิปไอซ์แลนด์สนามแรกมาพอสมควรแล้วก็เอา ข้อมูลที่ดีที่สุดเนี่ยมาปรับเซตลงในตัวรถเพื่อที่จะลงไปซ้อมในครั้งแรก ก็ทำเวลาได้ได้ดีขึ้นตามลำดับครับก็อันดับก็อยู่ ไม่เลวครับก็อยู่สักที่ห้าที่หก ก็คืออยู่ใน top five ตลอดฮะ ก็เราก็หาผลงานหาข้อมูลต่างๆรถก็โอเคฮะไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรทีมงานก็ให้ความช่วยเหลือดี ความช่วยเหลือดีครับสำหรับสนามนี้ก็จบลงที่อันดับที่สิบก็มีหกคะแนน ถือว่าโอเคครับก็เป้าหมายของเราก็ยัง ยังยังไม่ไม่หลุดออกไปมากก็คืออยู่ใน top สิบได้แต่ยังไม่พอใจเท่าไหร่ครับเพราะว่ามีจังหวะที่พลาดในการแข่งขันแล้วก็ยังมีจุดที่ต้องเรียนรู้เพิ่มเติมแต่สำหรับสนามนี้เราได้ความรู้แล้วก็ประสบการณ์เยอะเกี่ยวกับเรื่องโซนรถแล้วก็การแข่งขันใน race race หนึ่งฮะสิบห้ารอบครับ สำหรับที่อารากอนนะครับผลงานจบอันดับที่สิบครับได้มาหกคะแนนก็ตอนนี้ก็มีคะแนนสะสมอยู่อันดับที่สิบหกนะครับมีหกคะแนน ในจังหวะช่วงการแข่งขันเนี่ยเรา เออผมเนี่ยไปเออเหมือนอยากที่จะเบรกจุดเบรกเนี่ยเลยไปสักนิดนึงก็เลยทำให้หลุดโค้งออกไปซึ่งตรงนั้นเนี่ยเป็นช่วงท้ายของการแข่งขันแล้วก็เหลือแค่สองรอบผมก็หลุดจากที่เจ็ดเนี่ยไปอยู่ที่สิบเลย ที่หกที่หกที่เจ็ดเนี่ยหลุดไปอยู่ที่สิบก็เลยพยายามไล่ไล่เข้ามาคือทันถึงถึงถึงเขาแล้วแต่แต่ไม่ไม่สามารถแซงได้ก็เลยจบอันดับที่สิบครับ ขอบคุณสำหรับกำลังใจทุกๆคนนะฮะที่คอยติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมในสองสนามที่ผ่านมา ก็สำหรับสนามต่อไปเป็นวันที่สิบสามไม่วันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายนครับที่เอเซนประเทศฮอลแลนด์ฮะขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณบริษัทคอเคมาติสครับที่ให้การสนับสนุนบริษัทปตทจำกัดมหาชนฮะที่เป็นสปอนเซอร์ช่วยเหลือในในการแข่งขันในปีนี้ครับก็จะพยายามทำผลงานให้ดีที่สุดแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับขอบคุณครับ สำหรับใครที่ติดตามใน Facebook นะก็อย่าลืมเข้าไป facebook dot com slash core motorsport นะฮะก็มีข่าวสารแล้วก็รายละเอียดการแข่งขันของผมทั้งหมดครับ